สบายดีพี่น้อง
ใหญ่
สองไอ้น้องมื้อนี้ก็มาซอยงานคือเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อ
มื้อนี้ก็สิ
เด็กน้อยมันก็นุ่งโซ่
แต่งหน้างามอยู่หน่อยหนึง
แปด แปดโมงครึ่งเนาะแต่เฮามา ฮอด
อืม
มาสวยแน่พี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี่ปวดเบิดหลัง
เป็นผู้ใหญ่นุ่งสิ้นนุ่งสิ้น
อืม ซอยหมูเมื่อวานนี่ก็ซอยแหละเพิ่น ย่านรับแขกรับคนบ่พอแล้วซอยอีกพี่น้อง
หมูนี่นะ สิ่งมันก็แพงโพดเนาะ
เออ
เห็นยังเลย
ลาบหมูนี่เป็ดไก่แพงกระดักกระดอ
ง่าย บอกได้ได้คะแนนคิดจะสั่นก็ทุกอย่าง
เป็ดหาหกโตล้านปลาย
เออมันจะมางมเองนี่มันจะมางมเองอย่าไป
บ่
อืม
ฝัน แม้แต่คิดก็ยังผิดแหละ
ตัวละสองแสนบ่
จะมางมเองสมมติ
เป็นยา
มันบริด่วนก็คิดได้เห็นข้าวมันใช่มากเขาก็มาตัวแรก
เป็นหน้า อืม
ไปบ่ได้
ป้ามโนไซนะอ้น ขายแพงโพด
เขาเป็นคนเฮ็ด เขาก็เฮ็ดตัวนั้นเขาก็เฮ็ดตัวนี้
เขาบ่เว้ากับเรา เขาบ่เป็นตัวเอานะ
เออ
แม่นบ่เที่ยว
เป็นกระแพงบัด
ติดกิน ติดกินกิโลขายใครแน่เนาะ
อืม
แม่นแล้วตัวเขาเฮ็ดตัวนั้นเขาก็เป็นคนเฮ็ดตัวนี้ทุกตัวนี้
โลเจ็ดสิบบอกก็ว่าไปเจ็ดห้าแปดสิบ
เด็กน้อยเฮ็ดกันแล้วผู้ใหญ่ทุกข์
เลือกเอาน้ำมันออกเนาะ
ผู้ใหญ่ทุกข์ เขาบอกว่าจะหน่อยเด็กน้อยเอากันแล้วผู้เฒ่าได้ลูก เอาลูกให้เขาเด้ พ่อแม่พาเฮ็ดกับพ่อแม่ยังว่าเอาตัวรอด ลูกที่มันเอาบ่รอดอะไรนี่ เออ บ่ได้ให้พ่อแม่รอดรอดได้
นี่ก็ทอดพี่น้อง มันหมูเอาไปต้มซอย
ตอนฉีดน้ำเขาไปกับกูก็ได้
มา มาเว้าพื้นกันอีกบ่
มื้อนี้คืองามแท้เนาะ
โอ้คนงามเลย เอาให้ด้วยวัดพนมน่ะเอามาถึงไหนเท่าเลยว่า
หุ่นห้อยเรายังเป๊ะได้
ฮะ
ยังสวยได้เอื้อยเฮาน่ะ
บ่ได้สวย
ไปหิวกระเป๋าหน่อย
แล้ว ถึงแม่เขามาหยิบโอ้
ขนมไก่นะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ซอยหมูคือเก่าเออ
แม่เฮาสองกับน้องเป็นยังกระเป๋าอิหยัง มีอยู่นำหมู่บ่
ไปบ้านกูเห็นอะไร สูระวังเด้อปากสูเด้อ กูสิเชื่อสูได้จะหน่อย
ปั้นเขาแล้วบ่คุณเจ้า
บัน กูเสือดหัวสูได้
เฮ็ดจักหน่อยก่อนจะปั้นจะมาปุ๊บกินฟัง
เออเผ็ดสะก่อนได้
ปั้นลาบหมู
<laughs>
บ่แม่นได้เว้ย เฮ็ดไปจักหน่อยก่อน
เอามาเอามาไอ้วัด
จะมาแต่จากโมง
หก
หกโมงบ่ ค่อยบ่ได้ยินเลยได้เช้าน้อยเช้ามวยโทรหามีจิลี่อยู่เป็นชงไสเพลียแฮง
อีมวยโทรแต่เช้า
อืมโทรแต่หกโมงคือปลายไปแล้วค่อยหัก
เมื่อคืนนี่ก็หุงข้าวให้ลูก
บ่ได้ยินเลยโทรศัพท์
เอาอันนี้ตอนน้อยเนี่ยนะเมื่อแล้วมันก็ขัว โยคำแล้วจะไปซื้ออยู่ไส มีแต่มีกับไข่ทหารเป็นบ้าดิ แต่ว่าพ่อมันซื้อมาใหม่ได้ พ่อไข่เดียวพอไอ้แม่
เฮาผัดโตนโทน้ำเฮาผัดมัน
หนังมันทำบ่ต้องลืบมันนะลืบแล้วซอยโลด บ่ได้ลวกแหละบ่มีเวลาเลย ซอยหนังมันเลย แห้งไปซะแล้ว มันบ่ไหวบ่ไอ้วัด
กินแต่ผู้เดียวเนาะเจ้านี่เนาะ โย่
อ้าวมันบ่ไหว
มันบ่ไหวก็บ่ไหวแล้วเนาะ
อือพอดีมันบ่อายอีหลีค่ะ
มันก็ได้ซำนี้แหละ
เออ แม่นความ
แฮงเต็กมันแฮงปิ้นไปทางผู้
เออเฮ็ดหกลูกแป๊บซี่น้ำเด้อทองเด้อ กับจอกหกหน่วยจอกยาน่ะมันยินบ่ลูก อย่ามัน อย่าเราตัวกัน
กรีดเป็นอยู่บ่กรีดนะคุ้มเข่าบ่
เฮ็ดได้สุคือบ่เอากระซ้ำหนึ่งมาอีกบ่อันนี้บ่ อันนี้ไว้ซอยหนังมันซอยแล้วก็
เจ้าคือสิลูกง่ายดอกเจ้า
เบื้องหลัง
เออใส่อีกมันจะมันใหญ่
อืม แสดงว่ามันใหญ่ใหญ่มาสวย
นี่ก็ยากมันคือสังดอก
โอ้ยนี่นะวาน
ตลาดมันหาก็มาอีทอง มากูเฮ็ดเบิดกับอีอันชชีกับสาว
มาพร้อมกันบ่เจ้ากับสาวอันจอย
บ่อีน้ำมันน้ำลัง มาอีทองเอารถเอื้อยมือเอา
เกิดมันบ่หอดปั๊มวาน
รถข่อยนี่
รถข่อย
เอ้ยขี่ก็เรียกว่า
เอาเขาขี่เบิดมือ
ขี่ก็เรียกว่าใส่ให้หาซิปไปใส่เอา
บ่เฮา
โอ้
เขาขี่เบิดมือเลยไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่
ว่าเพิ่น ขี่ให้ก็ใส่ เทื่อเฮาบ่มีเงินเด้
บ่ได้มีจะขอใส่ว่า
ว่าเงินห้าสิบให้มันซื้อน้ำมันให้สามพันเหลืออันสามสิบมื้อค่ะ
อืม
เอ้อไปใส่น้ำมันเบิดก็บ่ได้นะวะ
หาเจ้ายังได้ขานมัน
ค่ายังเงินตัวเองพี่บ้าติ
เรามีเงินห้าสิบเจ้าบ่เข้าใจเราว่าว่า
เออเอาซื้อให้มันซื้อน้ำมันอยู่ปั๊มให้
เรามีเงินห้าสิบแล้วให้มันซื้อน้ำมัน
เออ
ได้เงินค่าน้ำมันมันเว้าไม่ได้อันเราจังพัง
ให้
เออได้ก็ปั้นให้เจ้าเลยแล้วมาได้สิได้ คนเห็นแก่ตัวคนนั้นน่ะ ถ้ากันเว้าเรื่องเงินแน่บ่กำกับ
มันบักปอบมันบ่อยากเติมให้เอาแล้ว ใครแต่แบบให้มันเติมให้ก่อนมาเฮ็ดได้ได้ซะ
บ่มีเงินมาเอามาให้นายมวยก็ซ้ำหน่อยนะ
กรีด
ตามหน่อยบ่
เออ
กรีดดูกรีดดู
บ่เติมก็เอาไว้นี่แหละจ้ะก็สิเมื่อได้
ไปเอายังมาให้มัน เอายังมาให้มัน
ใครจะเบิ่งในอีซีวันยังอยู่อัน เก้าสิบเก้าพันจะโอนแสนหนึ่งเด้อสิให้โอนแสนยังเติมสิอันหาสิบให้โอนแสนหนึ่งมีอยู่เก้าสิบเก้าพันให้เฮ็ดได้นี่ก็ ต้องทางอันนี้เขาให้โอนแสนหนึ่งแล้วก็ทอนให้เจ้าคืนหาสิบเพิ่นว่า
มันได้เงินมาเต็มถุงบัดนี้
บ่มีบ่มี โอ้ยยืมอีแม่นี่แสนกีบยืมอีแม่มา สิมัดแขนอีหวานผู้ละหาผู้ละหาสิบบ่ได้หาดอก
มากกับพูดแล้ว หาบซะพูละเศร้าพันพอแล้วเฮาบ่มีไปสิไปเอาไปสังจริงจัง
ผู้ละเศร้า บ่มีอือ ผู้ละเศร้าพัน
เฮาไปให้เขาเบิดเฮาสิเอาหยังก็ติดถุง
อือ
เอาหยังมาให้ลูกกินขนมเฮามีซำนี้เฮาก็ผูกซำนี้กันเฮามีเฮาก็เออแสนนึงซอยเอาเฮาบ่ผูกอะ มันบ่มีก็เว้ากัน
อันนี้เฮาก็ซอยอยู่นี่
เออเออ เออซอยแฮงซอยงานน่ะผูกซำใดก็ผูก
บ่มีเงินแหล้วเนาะ
เขาจะกินข้าวก่อนเด้อ
ไผก็ดี
ไม่ใช่เลยฮอดใช้อาหารการกินข้าวหมดนะครับ
อันหมวยหมวย
เฮ้ย
โตลาบอะโตอันซีนโตเอ้ยคั่วหาปรุงเบิดแล้วมีแต่ลาบและใส่แต่ มะเขือกับมันข้าวคั่วและซีมเอา
หนังมันคือบ่มี
หนังมันใส่นำกันเบิดเลยหนังมันตับมันอยู่หั่นแหละมีบ่มีก็อยู่ในซ้ำนั่นแหละ
พอแล้วหนังมาใหม่อีกแล้ว
หนังมาใหม่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังมาเบิ่งนี่ สิหาหนังยังแต่หนังแขนกูนี่แหละ
ลอกง่ายวะ
อืมไปสิทันได้เฮ็ดหยังไว้ บ่จักเฮ็ดขัวนั่นบ่จักเฮ็ดเฮ้อ
เจ้ามาคนมันแซ่บพี่น้อยบอกมานะ
บ่ได้บ่ได้
ต้องงัดแขกใหม่เด้อ
ซอยเฮ็ดซีนแล้วนี่ซีนหลายเขาบ่ไหวเขาว่ะ
บ่นี่
แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงแล้วมีแต่ใส่มะเขือกับข้าวคั่วกับผักหอมเลยซิม
ต้องงัด บ่ายสอง
ว่าใส่ปลาแดกอยู่ว่านี่นะ
ค่อยว่านะ
ใส่แล้วจ้ายังบอกอยู่
เนาะอ้น ต้องงัดแขกบ่ายสองเด้อ
บ่บ่บ่ายก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงเชิญกินข้าวเที่ยงเลยอันนี้เขานัดเก้าโมง
เก้าโมงแปดโมงเลยนี่
เออก็จะหน่อยนี่แล้ว
โมงครึ่งเลยนี่
ไปยาแล้วเอาดี
สิเก้าเลยเด้นี่อ้าตก สิเก้าแล้วนี่นี่นี่
เออมันจะมี
คือของยังบ่ได้ลงโต๊ะอยู่ย่างเอาโต๊ะตั้ง ส่งทิชชู่นี่ยาย อืมยายแต่ดึกๆไว้ เต้นยังก็มาบ่
มาแต่เวทเช้าพูน จะหาก็มา
เวมาหอดเลย
มันได้ยุงกินนะเมื่อคืนในแข้งขาหาเป็นดอกเป็นดอกขึ้น แดงขึ้นน้ำแข็งน้ำขา โอ้เป็นไข่ยุงได้แบบนี้
นางอันนี้รถบ่ได้มีตาในเมือพร้อมกันนะ หักขับไวๆเพิ่นบ่มีตานะ
มันมีกากับมันแจ้งมันครับ
บ่เห็นเจ้าขับไวเขาก็ไวนำเจ้าเด้ออ้นเอาว่าว่าอ้นนี่พาเมื่อหาลูกแล้วว่ะ
<laughs> มึงนี่จะไวกระถึกนึกน้องว่ะกูขี่นำก้นนำอยู่
โอ้ โอ้เฮาว่าอ้นขับไปจี้จี้มาอยู่ทางหลังอยู่
จีกยาแล้วมันไต่ตาหาย
เฮาเพราะว่าเพิ่นขับไวพามาหาลูกมันเพิ่นก็ว่าเฮาขับไวบัด
เออ
จีกับมันไต่ตาหายเอา
เมื่อปุ๊บลูกเอ้ยน้ำในก็ยังบ่ได้อาบเลยอีหยัง
จากโมงแปดหรือเจ็ด
หิว ฮ้อนๆอยู่เอ้าเกือบแปดโมงได้ข่อยเมื่อไปโอนวานนี่
เมื่อเราไปไปซื้อเลขเมื่อคืน
เมื่อก็แวะซื้อเลขก็ซื้อเอาแต่เช้าแปด
เขาบ่ได้เลีย
เช้าหกเช้าแปดเช้าเก้าก็ซื้อ
คือการเขาบ่ได้เลีย
เขาบอกอีพ่อพันกินไก่
อาบน้ำอาบในให้ลูกเอาลูกแล้วก็รับ
เอาเลขนกเนาะ
แล้วมันออกล่างออกเลขไก่ ล่างไทยออกเลขกระปูเจ็ดเก้า
ถูกหลายถูกหลายไปซื้อเลขถูกคืออย่าสู้ซื้อ
เบิดหกสิบพันเหรอ
เฮาบ่ได้ซื้อเฮาค่ะ
ติดหนี้อีจอย
หกสิบพันดีกว่าอีจอยได้เบิดล้านปลาย
อีพ่อเราว่าให้ซื้อให้
ซื้อไปเอา
ซื้อให้อีพ่อ ตัวเองน่ะบ่ได้ซื้อตัวเอง
กูได้ยินอยู่ว่าซื้อเลขไก่เลขไก่หากูก็ซื้อกูเอาแต่เศร้าแปดโอนเลย หกแปดบ่ได้เอาเศร้าแปดบนล่างอยู่ เศร้าหกเศร้าเจ็ดเศร้าแปดเศร้าเก้า เศร้าเจ็ดบ่ได้เอา อืมอืม
ไปแหละพี่น้องเอ้ยมันสิยาวคลิปอะนะเอาส่ำนี้แหละ
มึงตัดออกเด้อ มัน
โตเป็นตัก
เออ
สวัสดี